นี่เลยครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงเลือกหน้ากาก pumpkin ในการใช้ในงานเชื่อมตัดเจียนะครับผมหน้ากาก pumpkin ตัวนี้นะครับผมแกะกล่องออกมาเลยนะครับ ก็จะได้สวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้ แล้วก็ใบรับประกันหน้ากากตัวนี้นะครับ1ปีนะครับผมถ้าเกิดว่าหน้ากากตัวนี้ปรับแสงไม่ได้หรือว่าพังเนี่ยเราสามารถส่งซ่อมได้นะครับ เคยเห็นหน้ากากเชื่อมตัวไหนมีรับประกัน 1 ปีบ้างครับ ตัวนี้นะครับรับประกัน 1 ปีนะครับผมแล้วก็ที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ หน้ากาก pumpkin ตัวนี้นะครับ มันสามารถ เปิดหน้ากากออกมาได้นะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เวลาเราเชื่อมนะครับ เราก็ปิดลงนะครับ แต่เวลาเราตัดหรือเจียนะครับ เราสามารถเปิดหน้ากากตัวนี้ออกมานะครับ เราสามารถทำงานได้อย่างสะดวกสบายครับ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมใช้หน้ากาก pumpkin ตัวนี้ใช้ในงานช่างนะครับ ใช้ดีจริงๆ ผมกล้ารับประกันเลยนะครับ ว่าหน้ากาก pumpkin ตัวนี้ใช้งานโคตรดีเลยครับ ปรับแสงได้ไวมากๆเลยนะครับ มันปรับแสงได้ไวยังไง เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับ จะทดลองให้ดู นี่นะครับ ผมจะเปิดกระจกก่อนนะครับ ทดลองปิดกระจกครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นชิ้นงานชัดเจนมากเลยนะครับ ผมทดลองเชื่อมดูนะครับ เป็นไงครับ ปรับแสงไวไหมครับ นี่ครับ ปรับแสงไวมากนะครับ ก็จะทำให้เวลาเราเชื่อมแท็กชิ้นงานแบบนี้ครับ เราสามารถมองชิ้นงานได้ไวนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ข้อดีของหน้ากาก pumpkin ตัวนี้นะครับ ปรับแสงไวมากครับ แถมเปิดกระจกออกดูได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากทำงานเหมือนช่างมืออาชีพนะครับ เลือกใช้หน้ากาก pumpkin ครับ ใช้งานได้ดีมากครับ ตัดแสงได้ไวมากๆครับ รับประกันเลยครับผม